ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน แล้วก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตามบัณฑิต รายการสนทนาธรรม เพื่อการพ้นทุกข์เพื่อให้มีวิปัสสนาญาณที่แจ่มแจ้งในการตรวจดูขันธ์ห้าของตัวเอง สำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสนะที่ 16 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2567 นะ พระอาจารย์ก็ห่างหายจากการพบปะญาติโยมไปนานนะทางช่องทางการสื่อสารไลฟ์สดวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะก็มาในหัวข้อธรรมที่เรียกว่าอัพยากตาธรรมมาหรืออัพยากฤตธรรม นะ วันนี้ ปกติแล้วเนี่ยพวกเรานักภาวนาทุกคนเนี่ยก็จะคุ้นเคยกันในส่วนของกุศลธรรมมา คุ้นเคยกับอกุศลธรรมมาอันนี้ไม่สงสัย แต่สภาพของความเป็นอัพยากตาธรรมมานี่มันเป็นยังไงพวกเราเคย สอบสวนทวนตัวเองดูไหมวันนี้พระอาจารย์ฤทธิ์จะสอบถามครูบาอาจารย์พระอาจารย์ใหญ่พระอาจารย์อินทริยะจารุธัมโมเนี่ยว่าเรื่องของหน้าตาของอัพยากตาธรรมมานี่มันเป็นยังไง พระอาจารย์ครับวันนี้ลงรายละเอียดในส่วนอัพยากตาธรรมมาสักหน่อย ให้พอได้รื่นเริงในธรรมกันสักหน่อยวันนี้
เปิดไอ้ปีนี้ก็ครั้งที่สองทำ สุนทรธรรมก็เล่นของใหญ่เลยเนาะไอ้อัพยากฤตธรรมเนี่ยมันเป็นธรรมของคนที่อยู่ฝ่ายนู้นนะหมายถึงว่าคนที่ข้ามฝั่งไปแล้วหรือที่เห็นแจ่มแจ้งแต่ถ้าเราผู้เรียนตามหลังยังอยู่ฝั่งนี้อยู่นะก็พอจะเล่าลักษณะกันได้ไปเจอไปมันอาจจะบอกลักษณะมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับ
ไอ้ว่าธรรมะเนี่ยธรรมะในของที่ประกอบกันขึ้นนะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะสมมุติว่า เรื่องของเงาเนี่ย ธรรมะของเงาเนี่ยมันจะมีเหตุมีผลมีประกอบกันนะมันต้องมีแสงแล้วก็มีวัตถุมันจะเป็นเงา
ครับ
อยู่เฉยๆไม่มีแสงไม่มีวัตถุเนี่ยมันไม่เป็นเงานะในความมืดเนี่ยหาเงาไม่เจอเลยนะต้องถ้าแสงพอมีแสงบ้างฉะนั้นธรรมะก็คือของที่ประกอบกันตั้งแต่หนึ่งปัจจัยหนึ่งอย่างขึ้นไปแล้วเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นว่าธรรมะนะ
ครับ ครับ
ในหมวดธรรมทั้งหลายเนี่ยพระเจ้าท่านย่อมานะพระพุทธเจ้าก็ไม่แน่ใจนะก็เป็นครูบาอาจารย์ที่รวบรวมพระไตรปิฎกแหละท่านมหากัสสปะแหละ ก็เรียกว่าอภิธรรมธรรมทั้งจักรวาลเลยนะไม่มีเหลือหรออะไรเอามารวมกัน แสดงว่า เป็นธรรมทั้งหมดแล้วคือสามอย่างคือธรรมที่เป็นกุศลเรียกว่ากุศลธรรมมาและก็ธรรมที่เป็นอกุศล อกุศลธรรมมา
ครับ
ที่ท่านถามนะก็เป็นธรรมข้อที่สามคือ
อัพยากตาธรรมา
อัพยากตาธรรมมาเนี่ยอัพยากฤต
ครับ ครับ
อัพยากฤตนี่คือลักษณะของ ธรรมที่ เขาเรียกว่าเป็นธรรมที่ไม่มีตัณหา
ไม่มีตัณหา
ที่ปราศจากตัณหาถ้าจะคิดง่ายๆแล้วลักษณะของมันนะคือไม่มีตัณหา
ครับ จุดไฮไลท์มันเลยครับ
ทีนี้ธรรมทั้งหลายเนี่ยมันมีเยอะแยะมากๆเลย สำหรับท่านที่เพิ่งฟังนะอย่าไปคิดว่าธรรมเป็นภาษาบาลีนะธรรมก็กล่าวถึงสมมุติที่ก็ตั้งขึ้นว่าธรรมชาติต่างๆนั่นแหละนะธรรมะ
เอาเป็นว่าตาเรามองเห็นอะไรหูได้ยินเสียงอะไรอันนั้นเป็นธรรมะหมด
ธรรมะนี่มันซับซ้อนมากซับซ้อนยังไงบางทีมีอยู่แต่กระทบเราไม่ได้บางทีมีอยู่แต่ไม่กระทบก็มีฉะนั้นอย่าเล่ามันเฝือ
ครับ ครับ
เอาที่จะเกิดผลดีต่อการปฏิบัติรู้แล้วจึงปฏิบัติได้ถูก สรุปแล้วอัพยากฤตธรรมหรือว่าอัพยากตาธรรมาเนี่ยหมายถึงว่าธรรมที่ไม่มีตัณหา ธรรมที่ไม่มีตัณหาทีนี้ธรรมะเนี่ยพระอาจารย์จะให้สังเกตรวบย่อมาง่ายๆเลย
จับลักษณะ ครับ
มันมีรูปธรรมและนามธรรม รูปธรรมต่างๆมีอะไรรูปธรรมเนี่ยวัตถุข้าวของแก้วนี่ก็เป็นรูปธรรม
ครับ
ส่วนนามธรรมก็คือ ความคิดของเรานั่นแหละ
ความคิดที่ความรู้สึกเรานี่แหละ
ทีนี้ถ้าปฏิบัติธรรมแล้วไอ้ตัวสำคัญก็คือถ้าเรามีความสามารถในการเห็นความคิดเขาเรียกว่ามีวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นถึงจะคุยเรื่องธรรมะละเอียดได้ แต่ถ้าใครที่มีแต่ธรรมะในหนังสือไม่รู้ธรรมะที่เกิดขึ้นกับใจเราจบกันเลยไม่มีทางพูดได้เลย
ครับ
อันนี้ก็บอกไว้ก่อน แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาเราเนี่ย เรียนมาภาวนามาก็เพื่อเห็นนามรูปหรือว่าอารมณ์วิปัสสนาญาณขึ้นฉะนั้นไม่ลำบากที่จะพูดถึง
ครับ
ธรรมที่เป็นอัพยากฤต
เพราะฉะนั้นคนที่เขาได้มีโอกาสพ้นนิวรณ์บ้างแล้วมีวิปัสสนาญาณคร่าวๆบ้างแล้วเนี่ย เรื่องของอัพยากตาธรรมานี่พอฟังได้แต่สำหรับบุคคลที่ยังไม่มีประสบการณ์ทางจิตเลยเนี่ยมันฟังยากครับ
ต่อให้ศึกษาบาลีจบเปรียญ9ประโยคอะไรก็แต่ไม่มีสิทธิ์รู้จักเพราะว่าถ้าไม่มีวิปัสสนาญาณนะเพราะว่าธรรมะต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าที่ใกล้ชิดที่พระอาจารย์เคยถามท่านว่าท่านรู้ไหมวัตถุอะไรที่ใกล้เราที่สุด วัตถุที่ใกล้ที่สุดไม่ใช่แก้วนะไม่ใช่โต๊ะไม่ใช่เตียงนะก็คือตัวเราเนี่ยวัตถุ
อ๋อ ครับ ร่างกายเรานี่
ร่างกายเรา
ร่างกายเรา
ทีเนี้ย ธรรมมีสองอย่างรูปธรรมกับนามธรรม
ครับ
รูปธรรมเนี่ยหมายถึงวัตถุเข้าของตัวนี้เป็นอัพยากฤต
แน่นอน
เพราะว่าโต๊ะไม่เคยมีตัณหา
ครับ
โต๊ะไม่เคยมีตัณหาก้อนหินไม่เคยมีตัณหาตากแดดไม่ร้องโอดโอย ภูเขาต้นไม้ใบหญ้าต่างๆทุกอย่างมันไม่มีตัณหานะนั่นเป็นอัพยากฤตโดยของมัน
ครับ
ฉะนั้นสรุปแล้วตัวที่เรามั่นใจเลยว่าเป็นอัพยากฤตธรรมแน่ๆก็คือวัตถุธาตุ
วัตถุธาตุ
ทีนี้สอง อันนี้เรื่องรูปแล้วนะรูปเป็นอัพยากฤตแล้วนะคือมันไม่มีตัณหาในรูป
ครับ ครับ
ต่อไปนามนามนี่ยุ่งแล้วคนคนเดียวนะ ปุถุชนทั่วไปปุถุแปลว่าหนาด้วยกิเลสเห็นอะไรก็อยากได้ ลักษณะของอวิชชาเนี่ยมันอยากได้คิดว่าเมื่อได้สิ่งนี้มาเราจะมีความสุขถ้าได้รูปอันนี้มีนะมานะถ้าได้วัตถุเนี่ยเราจะมีความสุขถ้าได้นามอันนี้มานะมีศักดิ์ศรีคำยกยอเราจะมีความสุข
ครับ
ลักษณะของอวิชชาตัวนั้น
ครับ
จิตที่มีอวิชชานะไม่ใช่อัพยากฤตเพราะยังมีตัณหาอยู่ ก็เลยว่านี่พอแยกเข้าว่าอ๋อจิตเนี่ยถ้ามีตัณหาไม่ใช่อัพยากฤต
ครับ เอาเป็นว่า ค่อยๆรู้จักอัพยากฤตเป็นขั้นๆไปค่อยๆถอดถอนส่วนที่ ไม่เป็นอัพยากฤตคือตัณหาเนี่ยค่อยๆถอดถอนไปเป็นลำดับเป็นลำดับจนถึงที่สุดแหละถึงจะรู้จักอัพยากฤตได้เต็มที่ไม่สงสัยในอัพยากฤต
ตัวที่ทำให้ อยากได้หรือว่าตัณหาทยานอยากใจมันพุ่งไปอยากได้นาฬิกา อยากได้รูปนะอยากได้รถอยากได้บ้านอยากได้รูป
ครับ
อยากได้นามนี่คืออยากได้ศักดิ์ศรี
ครับ
อยากได้คำยกยอ
อืม
อยากได้การเคารพน้ำหน้าถือตานี่ก็อยากได้นาม
ครับ อืม
ตอนที่เรายังเป็นปุถุชนหมายถึงว่าคนที่มากด้วยกิเลสเนี่ยเราอยากได้มาเยอะ
อืม
พอเริ่มศึกษาธรรมะมาเริ่มเข้าไปเห็นมีวิญญาณเกิดขึ้น
ครับ
จะเห็นว่าเฮ้ยเอาอะไรมันก็พังหมดดีกว่า
อืม
จริงอยู่เราถืออยู่เราไม่ได้ชั่วคราวแต่มันก็พังหมดที่สุดมันก็พังรูปก็พัง
อืม
สุดท้ายปฏิบัติถึงมรรคสูงๆนามก็พังอีกหมายถึงว่านามก็ไม่สามารถอยู่ได้
ไอ้ศักดิ์ ความถูกต้องศักดิ์ศรี อุดมคติต่างๆที่เคยยึดถือไว้ว่ามันถูกต้องเนี่ยอันนั้นมันก็พังครับศักดิ์ศรีต่างๆ
ฉะนั้นตอนนี้ไล่ไปไล่ไปอยากได้รูปถ้าระดับ โสดาบันเนี่ยเริ่มจะทราบแล้วว่าโอ้ละสักกายทิฏฐิและรูปร่างกายเราก็ไม่เที่ยงเว้ย
อืม
เราต้องตายแน่ๆเพราะเรารวมด้วยดินน้ำลมไฟภาวนารู้มีวิปัสสนาญาณเห็นกายเห็นใจแล้วเนี่ย
ครับ
แยกรูปถอดนามมาแล้วโอ้ยไม่มีอะไรหวังพึ่งได้เลยตัวนี้ปัญญาเล็กน้อยก็สามารถ ละตัณหาได้บางส่วน
ตัณหาได้บางส่วน
เราก็มองว่ามันค่อยละตัณหามันยังไม่หมดหรอก
ครับ
โสดาบันก็ยังไม่หมดนู่น อรหัตตมรรคนู่นก็ยังไม่หมดอีกยังมีตัณหาอยู่
ครับ
ยังมีตัณหาตราบใดที่สิ่งใดที่ว่าประกอบด้วยตัณหาสิ่งนั้นไม่ใช่อัพยากฤต
อืม
ฉะนั้นวัตถุที่เป็นคนเราเนี่ยถ้าคนยังมีชีวิตจิตใจอยู่ก็ยังไม่ใช่อัพยากฤต
ครับ
เพราะมันประกอบกันอยู่นะประกอบด้วยอวิชชาอยู่
ครับ
สรุปแล้วก็คือเราไล่ไปสิ
อืม
ถ้าอยากทราบอัพยากฤตนะเพราะคำแปลมันสั้นนี่
ใช่ครับ
มันก็แปลมันสั้นแปลว่าสภาพที่ไม่มีตัณหา
อืม
มีอะไรบ้างในคัมภีร์ที่ว่ามีตัณหา มีวิบากจิต
มีวิบาก
วิบากนี่คือ
มีกิริยา
มีกิริยาของจิตอันนั้นไม่มีตัณหานะ
ครับ ครับ
นั่นท่านเขียนไว้เยอะแยะไปหมดนะ
ครับ
ที่จะเป็นต่างๆโดยเฉพาะในอภิธรรมท่านบอกว่าไอ้พูดเรื่องจิตเนี่ยถ้าพูดเป็นแบบเป็นแผนนะพูดได้6แบบ
อืม
แต่ถ้าพูดโดยพิสดารเนี่ยหาประมาณไม่ได้
ประมาณ
ไม่จบไม่สิ้น
ครับ
ฉะนั้นอย่าถือ6แบบถูกอย่าถือ8แบบผิด
ครับ
1 ล้านแบบก็ได้เพราะจิตมหัศจรรย์แล้วแต่ว่าเราไปสัมผัสจิตแบบไหน
ความสามารถในการเข้าถึงของเรานะครับ
เข้าถึงของเรานั่นก็เรียกว่านั่นคือเรื่อง อะไรนะอภิธรรม
อภิธรรม
ในเรื่องอภิธรรม
ครับ
บางท่านก็จริงๆอภิธรรมก็พูดถึงธรรมที่ไม่มีคนยึดเป็นสภาวะบริสุทธิ์ของมันอยู่อย่างนั้นนะ
ครับเป็นสายตาของพระพุทธเจ้าสายตาของพระอรหันต์ที่มองลงมาจากโลกคือกายใจทั้งหมดเนี่ยถึงจะเห็นอัพยากฤตหรืออภิธรรมจริงๆครับ
ทีนี้พอมาปฏิบัติถึงโสดาบันนั่นเขาเรียกว่า มรรคทั้งสี่แหละมรรคที่เป็นโสดาเป็นสกิทาเป็นอนาคาจนเป็นพระอรหันต์ละวางทุกอย่างจิตไม่ตอนนี้จิตเป็นอัพยากฤตแล้ว
ครับ
หมายถึงว่าไม่มีตัณหา
ครับ
เห็นขันธ์ห้ามาก็ไม่มีตัณหาในตัวเองนะไม่มีตัณหาต่างๆ
ตรงนั้น มันเริ่มที่ ไม่ปฏิสนธิวิญญาณเนาะหมายถึงมันต้องจุดมันต้องออกตรงนั้นเป็นจิตตัวเองจริงๆจิตก็เป็นธาตุขันธ์ห้าก็เป็นธาตุแต่ถ้าผสมกันด้วยอวิชชาคือยังไม่พ้นเมื่อไหร่เนี่ยอัพยากฤตไม่มีในความว่อง
จริงๆจิตของเรานะ พอจริงๆเป็นภาษามคธภาษาบาลีพอแปลเป็นไทยมันยุ่งมากเพราะว่าจิตเนี่ย
ครับ
บางคนอ่านตำราไม่เข้าใจ
ครับ
อย่างเวลาเราศึกษานะ จิตมีในสมัยใด
จิตมีในสมัยใด
ถ้าเราจะหาจิตเนี่ยแกงเทโพมีในสมัยใดเงี้ยโอ้มีตอนมีกะทิมีอะไรต่างก็บันดาระก็คือความขาวบริสุทธิ์ว่าความบริสุทธิ์ของใจต่างๆมีมนัสมีหทัยมีอะไรต่างๆ
ครับ
จิตจะมีในสมัยนั้นแต่คนไปยึดเอาว่านึกว่าอันนั้นแปลว่าเป็นจิต
มีใน อ่า
วิญญาณบ้างมโนบ้างแปลว่าจิตไม่ใช่จิต
ครับ
จิตคือสภาพบริสุทธิ์จริงๆพระพุทธเจ้าบอกว่าใสพระพัฒสอน
ครับ
แล้วก็เมื่อเราเป็นมนุษย์เราก็เลยมาเชื่อมกับวิญญาณในขันธ์ห้ามีเจตสิก52ชนิดรวมเป็นใจ
ครับเป็นแกง
ทีนี้ก็พูดกันทุกวันนี้พูดเรื่องใจกันนะ
ครับ
แต่พูดว่าจิตก็เลยงงกันไปใหญ่โตถ้าสำหรับบัณฑิตารามเนี่ยพระอาจารย์จะอนุญาตให้เรียกว่าจิตเฉพาะเป็นจิตเดิมแท้
ครับ
นอกนั้นเรียกว่าใจหมด
จิตสำหรับพระอาจารย์เนี่ย ให้มันเป็นธาตุรู้ซะ
ให้เป็นธาตุรู้ซะ
ให้มันขยับมาถึงความเป็นธาตุซะ จะได้สื่อสารตรงกันถ้าหากจะว่าหรือว่าใครไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ขอให้รู้ว่าถ้าไม่เห็นด้วยหรือไม่ตรงกันก็ไม่ตรงในส่วนสมมุติซะ แต่ในสภาพของภาวะของการเข้าถึงเนี่ยมันเข้าถึงได้จริงๆปฏิบัติแล้วมันเข้าถึงจริงก็คือภาวะที่เป็นธาตุรู้คือจิตเดิม
ทีนี้ก็ว่าจิตเดิมเนี่ยเมื่อหมุนทบชาตินี้เราเอาอะไรเราเจตสิกของมนุษย์52 ชนิดมีอารมณ์ดีอารมณ์บุญอารมณ์บาปกุศลอกุศลต่างๆก็ว่ากันไป
ครับ ครับ
เมื่อรวมกันจะไม่เป็นอัพยากฤตเป็นตัณหาตัณหามันก็เลยจิตไปรวมไปเข้าใจผิดในขันธ์ห้าตัวเองนั่นแหละไปเห็นมันคิดเห็นมันดีใจก็นึกว่าจิตดีใจเห็นมันทุกข์มันสุขต่างๆไม่เห็นเป็นอัพยากฤตสักที
ครับ คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ไม่เคยแยกตัวออกมาเป็นตัวเองสักทีหนึ่งตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็เลยต้องมาอาศัยไอ้นี่แหละที่เราพูดกันทุกวันนี่แหละก็คือวิปัสสนาญาณนี่แหละ
ที่เราเดินจงกรมกันแยกรูปรู้ว่ากายนี่กายนี่กายนี่กาย
ครับ
สิ่งที่ทำเราทำความรู้สึกตัวแล้วจะเห็นสิ่งที่ไม่ได้ทำความคิด
ครับ
น่ามาเริ่มมาแล้วความคิดนี่มีเพศก็ความคิดก็คืออภิธรรมทั้งหมดนั่นแหละ
ครับ
กุศลธรรมาอกุศลธรรมาเดินจงกรม3 วันแรกเนี่ยโหยุ่งนิวรณ์เยอะมาก อยากจะร้องโมร้อยง่วงนอน
ทำ
พอวันที่4เอ้าจิตเป็นเทวดาแล้วเฮ้ย
อืม
มีแต่จิตกุศล
ครับ
นะพอวันที่เริ่มเป็นพรหมแล้ว
อ่า
นะเป็นพรหมสมาธิมีอุเบกขาเป็นหลักนะไม่ทุกข์ไม่สุขแล้วก็พอทิ้งทุกอย่างหมดนั่นแหละถึงจะเป็นอัพยากฤตธรรม
จริงๆอยู่กับอภิธรรมแต่ว่าไม่ทราบว่าอภิธรรมคืออยู่ตรงนี้มันไม่ทราบมันเป็นไปสักอย่างเดียวเวลาโกรธมาก็เป็นกับโกรธเวลาโลภมาก็เป็นกับโลภ ไอ้ธรรมชาติอัพยากตาธรรมมาเนี่ย อีกธรรมชาติหนึ่งเนี่ยพระอาจารย์ วิบากเนี่ย ถ้าท่านบอกว่ามันลึกซึ้งนะที่ผมอ่านมาเนี่ยผมก็งงๆเหมือนกันนะพยายามจำลองมันจำลองไม่ถูกเหมือนกันสภาพของวิบากเนี่ยที่มันเป็นอัพยากฤตเนี่ยกามาวจรวิบากอย่างเงี้ยรูปาวจรที่เป็นวิบากอะไรมันเป็นลักษณะยังไง
วิบากคือมันเป็นแล้วด้วยกรรมของเรา
ครับ
แต่ด้วยกรรมของเราพอมันเป็นปั๊บเมื่อมีผัสสะปั๊บ พอมีอะไรเกิดขึ้นมันจะเป็นวิบากแล้วเช่นว่า คนชมเรา
ครับ
คนชมเราปั๊บมีภาษาปะทะใจเราปั๊บเนี่ย มันขึ้นมาเป็นสมนัตเป็นความยินดี
อืม
ถึงเรากำลังร้องไห้อยู่เด็กกำลังร้องไห้อยู่พอเขายอแต่งตัวสวยจังมันก็อดที่จะยิ้มไม่ได้ในใจ
คือขันธ์ห้ามันเป็น
ขันธ์ห้ามันเป็น
ครับ
นั่นแหละคือวิบากแต่มันเป็นท่อนสั้นๆนะ
ท่อนสั้น
ไม่ใช่ว่าโอ้จะไปคัดค้านกันหลายมัน เรื่องอภิธรรมนี่เขาพูดถึงซอยมาไม่มีคนอยู่ในนั้นซอยสั้นๆสั้นๆ
ๆสมมติว่าผัสสะเกิดขึ้นแล้วโสมนัสเกิดขึ้นตอนนั้นน่ะมันเป็นขันธ์ห้าบริสุทธิ์เป็นขันธ์ห้าบริสุทธิ์แต่จิตงง
และจิตงง จิตไม่เข้าใจไปยึดว่าขันธ์ห้าเป็นเราก็เลยโกรธกับมัน
อ๋อไอ้สภาพที่ว่าวิบากเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดกิเลสกิเลสเป็นเหตุให้เกิดกรรมอันนี้คือวัฏฏะเนี่ยไอ้สภาพตรงนี้แหละที่ว่าวิบากมันเป็นอัพยากฤตเพราะว่ามันยังไม่ได้เป็นกิเลสมันยังไม่ได้เป็นกรรมเราจะต้องหลงซะก่อนจิตต้องหลงซะก่อนจึงจะเป็นกิเลสเป็นกรรมขึ้นมาได้วิบากที่ท่านบอกและกิริยาที่ท่านบอกก็คืออาการตรงนี้อ๋อครับ
กรรม ก็คือมันเป็นแล้ว
เป็นแล้ว
ปลูกต้นไม้แล้วเป็นมังคุดแล้วไม่ใช่วันดีคืนดีจะให้มังคุดเพิ่งอายุได้2
ครับ
เดือนใช้มังคุดเป็นมะม่วงมันไม่ได้
มันไม่ได้
นั่นแหละคือวิบากมันเป็นอัพยากฤตของมันมันขึ้นของมัน
เป็นโสมนัสแล้วเป็น
จนกว่าจิตมันจะฝ่อคือจะสลายไปแล้วเมื่อเกิดดวงใหม่ขึ้นมาอีก
ครับ
จะลักษณะของอัพยากฤตมันซอยซอยซอยไป
ครับ
อันนั้นเป็นลักษณะอภิธรรมนะ
ครับ
แต่ชีวิตจริงๆมันก็มีเมื่อจิตเราแยกมาจากขันธ์ห้าได้ชัดเจนเขาเรียกว่าแยกรูปถอดนามมาโอ้จะทราบว่ารูปนามจะพึ่งพาไม่ได้จนจิตจะเหลือจิตเดิมแท้จริงๆอยู่
ครับ ครับ
จิตเดิมแท้เราเป็นจิตอัพยากฤต อัพยากฤตธรรม บางทีคนเรานะปฏิบัติอย่างพระอรหันต์ท่านปฏิบัติเนี่ยถ้าสุขกัสโกเนี่ยจะแยกออกมาห่างจิต จิตจะแยกออกจากขันธ์ห้าได้หน่อยนึง
นิดนึง
ยังอยู่ติดกันสะเทือนถึงกันได้
ครับ
นะแต่ว่ามันลอกล่อนแล้วเหมือนท่านอุปมาว่าน้ำบนใบบัวนั่นแหละอันนั้นแหละแต่ถ้าเขย่าการบัวปั๊บน้ำกระเด็นด้วย
ครับ ครับ
อยู่บนบัวนั่นแหละไม่ได้ลอยไปไหนแต่ว่าถ้าพระวิชาสามเนี่ยจะห่างสักหน่อย
ครับ
พระอภิญญานี่จะห่างสักหน่อยแล้วปฏิสัมปทายิ่งห่างไกลเลยนะเพราะว่าท่านถอดจากวิญญาณเลย
ครับ
นะท่าน ไม่ จะทราบได้เฉพาะอยากจะรับทราบแต่ปกติก็จิตก็ ถอดอิสระจากวิญญาณ
ครับอันนี้เลย ถ้าพูดเรื่องอัพยากฤตก็จะพูดได้เสียงดังหน่อย <laughs> เพราะว่าประสบการณ์มันชัดประสบการณ์มันชัดเจน
อัพยากฤตนี่ อย่างที่เราพากันปฏิบัตินะสอนให้รู้สึกตัวรู้สึกตัวอย่างเดียวเนี่ย รู้สึกตัวเนี่ย มันเป็นสุดยอดในการปฏิบัติธรรมนะ ปกติจิตของเราเนี่ย ถ้าคลุกเคล้าด้วยเจตสิกต่างๆเนี่ย มันไม่เป็นอัพยากฤตนะมันแปดเปื้อนด้วยเจตสิกหมดแต่ที่ถ้าเดินรู้สึกตัวสัมผัสกายสัมผัสปั๊บรู้สึกตัว
ครับ
พอรู้สึกกระทบสัมผัสปั๊บเนี่ยธรรมดาจิตเนี่ย เวลาจะเกิดดวงหนึ่งขึ้นมาเหมือนว่าอารมณ์หนึ่งขึ้นมามันจะมีจิตพื้นฐานอยู่7เจตสิกพื้นฐานอยู่7อย่าง
ครับ
มีอะไรบ้างนะเจตสิก
มีผัสสะเวทนา
พื้นฐาน ภาษาเวทนาสัญญา
สัญญาเจตนา
เจตนา
แล้วก็เอกคตามนสิการ
ชีวิตินทรีย์
ชีวตินทรีย์ครับ
7อย่างนี้ไม่ว่าจะคิดชั่วคิด ไม่ชั่วเกิดต้องมีสองอย่างแต่ทีนี้ปฏิบัติแบบเราเนี่ย
อ่า
วางมือผัสสะเวทนาจะมาไม่เอาแล้ว
อืม
เนี่ยเวทนาไม่เอานับภาษาอะไรสัญญา
ครับ
ถ้าเวทนามาปั๊บมันจะดึงสัญญามา
อืม
ก็แล้วก็ตัดพอผัสสะเดินโยกมผัสสะเคลื่อนไหวมือผัสสะปั๊บทีเนี้ยมันเหลือแต่วิญญาณธาตุ
ครับ
ยังไม่ใช่จิตบริสุทธิ์แต่มันใกล้นิพพานมาก
ครับ
มันใกล้นิพพานมากมันยังไม่เป็นจิตบริสุทธิ์ก็แล้วแต่ก็จริงแต่ว่ามันใกล้นิพพานมากพองานสุดท้ายก็คือตัดวิญญาณฉะนั้นจบ
อืม
เป็นสุดยอดของธรรมเลยนะ
ครับ
ความรู้สึกตัวนี่ รู้สึกตัวนี่ ติดจิตเดิมแท้
ครับ
วิญญาณธาตุกายวิญญาณติดจิตเดิมแท้เลย
ครับแต่สังเกตดูว่าไม่ว่าเราจะเดินจงกรมสัมผัสหยิบจับอะไรสัมผัสหรือจะไปนั่งเงียบๆอยู่คนเดียวทำอานาปานสติหรือทำความรู้สึกตัวทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ย มันสัมผัสเวทนาได้เหมือนกัน แต่เวทนาอันนั้นเนี่ยมันเหมือนไม่มีภาษามันเป็นเวทนาที่เนื่องในกายยังไงแปลกๆพระอาจารย์เคยเจอสภาพอย่างนี้ท่านพระอาจารย์เรียกว่าอะไรนะวันก่อนได้ยินที่พระอาจารย์พูด
อ๋อ
เวทนาที่มันคล้ายๆมันเป็นธาตุ
โอ้เวทนา ถ้าเป็นเวทนาใน อภิธรรมเนี่ย มันเป็นเวทนาที่เนื่องด้วยเจโตสัมผัส
ครับ
สัมผัสด้วยใจ
เออ
เวทนาที่ไม่เกี่ยวกับมโนสัมผัส
ครับ
ถ้าเป็นมโนสัมผัสไม่ใช่อัพยากฤต
อืม
แต่ถ้าเป็นเจโตสัมผัสเป็นอัพยากฤตก็คือเดินรู้สึกตัวรู้สึกตัวเฉยๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่
ครับ ครับ
เรื่องกาย นี่เป็นอัพยากฤตเรื่องใจไม่ใช่อัพยากฤต
ครับ ไม่ใช่อัพยากฤต
เพราะใจมันการมุติมันสืบไป
ครับ
มันเป็นตัณหา
ครับ
เรื่องใจฉะนั้นปฏิบัติเนี่ยอย่าเอาความคิดไปปฏิบัติ
ครับ
เราจะดูความคิด
อืม
เราอย่าเอาขันธ์ห้าไปปฏิบัติ
ครับ
จิตนะหมายถึงการตั้งจิตนะ
ไอ้เรื่องของภาษาเนี่ยที่พระอาจารย์พูดเนี่ยมันออกไปในทางที่เขาเรียกว่าโดยพิสดาร อย่างเช่นว่าการสัมผัสเอาแค่ผัสสะเนี่ยไม่เอาเจตสิกอื่นไม่ว่าเวทนาสัญญาหรือมนสิการชีวิตินทรีย์หรือวิตกวิจารอะไรพวกนั้นนะ จริงๆแทบไม่ต้องไปเลยถึงวิตกวิจารเลยด้วยซ้ำอันนี้ก็ยืนยันว่าเคยเจอในคัมภีร์เหมือนกัน อย่างเช่นคนที่รู้ลมเนี่ยถ้ารู้ตามลมเข้าเป็นจุดเป็นจุดเนี่ยท่านบอกว่าคัมภีร์รุ่นเก่าเนี่ยท่านบอกว่าเป็นเหตุให้เจตสิกเกิดขึ้นเยอะท่านบอกอย่างนี้เลยนะถ้าเราตามลมมากๆแล้วเราไม่รู้เนี่ยเป็นเหตุให้เจตสิกเนี่ยเกิดเยอะมีทั้งเวทนามีทั้งสัญญาอะไรเยอะเลยท่านเลยว่าให้มารู้ที่จุดเดียวเบาๆเพื่อระงับเจตสิกที่วุ่นวายเกินไปท่านบอกอย่างนี้ก็เหมือนกับที่เราพยายามรู้สึกตัวซื่อๆ มันเป็นอัพยากฤตตั้งแต่แรกเลยการวางความรู้สึกตัวหรือว่าคนสายที่ปฏิบัติสัมมยะแบบเราเนี่ย พยายามจะเข้าถึงความรู้สึกซื่อๆแต่ไม่ถึงซื่อสักที จริงๆทุกคนนะถามตัวเองก็รู้นะว่ามันซื่อลำบาก
จริงๆนะเวลาปฏิบัติเนี่ยธรรมดานอกจากเจตสิก7ดวงเนี่ยที่เราพูดถึงแล้วนะ
ครับ
มันจะมีวิตกวิจารมา
ใช่
ถ้าวิตกวิจารวิตกนะไปยกอารมณ์วิจารว่าเพ่งอารมณ์
ครับ
มันจะต่ออย่างอื่นอีก
มันเป็นตัวความคิดชัดเลยพระอาจารย์
ถูกหรือผิดมันอย่างนั้นถูกลังเลสงสัยขึ้นมานิวรณ์ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย
เออใช่ อืม
ฉะนั้นการที่จะวางรู้สึกเบาๆไปมันยาก
อืม
แต่ก็ทำได้
เป็นธรรมที่ระงับตัณหามากผมเคยลำพึงกับญาติโยมหลายคนและเพื่อนๆนักปฏิบัติด้วยกันนะบอกความรู้สึกตัวนี่มันฆ่ามันเป็นศัตรูต่ออวิชชาที่สุดเลยอวิชชามันดิ้นที่สุดเพราะว่ามันอยากคิด มันอยากมีตัณหามันคุ้นแต่ความรู้สึกตัวถ้าเราระงับเราสันโดษมักน้อยสันโดษมักน้อยนี่เป็นอารมณ์ใจเลยนะฉันจะพอใจแค่นี้แหละที่กายของฉันสัมผัสเนี่ยฉันจะทำให้ใจให้พอใจเนี่ยสรุปก็คือในขณะที่เราสัมผัสปราศจากตัณหาความอยากได้อยากดีปุ๊บมันเป็นเจโตสัมผัส มันเป็นผัสสะบริสุทธิ์มันเป็นอย่างนั้นไปเลยมันเป็นมันเป็นสัมปชัญญะบริสุทธิ์ไปเลยทีนี้เราก็เวลาความคิดหรืออะไรมันเกิดขึ้นเราเห็นชัด มันเห็นชัดมาก
ก็ที่พระอาจารย์พูดบ่อยๆนั่นแหละเราทำอย่างเดียวทำความรู้สึกตัวจากนั้นจะเห็นสิ่งที่เราไม่ได้ทำความคิดมันเกิดขึ้นเอง
ครับ
ความคิดนั่นแหละคืออภิธรรมทั้งหมด นะนั่นแหละมันจะส่งให้ถึงอัพยากฤต
ครับ
ส่งถึงอัพยากฤตความไม่มีตัณหา ปฏิบัติมันก็ดูยากไหมก็ไม่ยากนะ แต่ถ้าคิดเยอะนะมันจะยาก
จริงๆความรู้สึกตัวที่หรือสัมปชัญญะบัพพะที่เราพยายาม ชูตัวนี้เนี่ยเพราะเราสำนักเราก็ภาวนาเรื่องสัมปชัญญะบัพพะเนาะเอาเรื่องของสตินี่เราใช้นิดเดียวใช้มาเอาจิตมาอยู่ที่กายคือสัมปชัญญะใช้น้อยมากซึ่งเป็นอารมณ์ที่เบามาก ก็เลยชูว่าอยากให้รู้ว่าสัมปชัญญะบัพพะเนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่ใกล้นิพพานมันใกล้นิพพานมันใกล้อัพยากฤต
จริงๆแล้วพุทธเจ้าเนี่ยท่านเรียงกรรมฐานใหญ่คือสติปัฏฐานสี่ไว้ในหมวดกายนะ
ครับ
ผู้ภาวนานะถามตัวเองเถอะรู้จักกายหรือยัง หรือว่ามันอยู่ที่ใจอยู่
ครับ
ใจเนี่ยมันพลอบแผลบพลอบแผลบพลอบแผลบมันไม่เที่ยงแต่กายเนี่ยกว่ามันจะตายมันตั้งหลายปี60-70 ปีนู้นมันพอได้อาศัยหาความรู้จากมันอยู่ บางทีนะขนาดกรรมฐานอานาปานสติดูลมนะ
ครับ
บางทีเห็นแต่ลมไม่เห็นความรู้สึกตัว
ไอตัวนี้ชัดเลยครับ
มันติดกันเหมือนมือซ้ายมือขวานะ
ครับ
ลมเข้าลมออกเหมือนเราเดินจงกรมนะดินไม่ได้เดินตามเรา
อันนี้ใจไปอยู่ที่ดิน
เพราะ ใจไปอยู่ที่ดิน
บางคนบอกว่าเจอกรวดด้วยเจอหญ้าด้วยเจอแข็งเจออ่อนไปด้วย
อันนั้นใช้ไม่ได้
ไปกับที่ดินหมดเลย
อย่างอานาปานสติเนี่ยเป็นกรรมฐานที่ระงับวิตกวิจารอยู่แล้ว
ครับ
จริงๆแล้วพุทธเจ้าบอกว่าเป็นกรรมฐานที่ปราณีตมากเพราะอะไรเพราะมันระงับวิตกวิจารมันจะไปเล่นทิฏฐิตัวเดียวเลย
ครับ
ทีนี้คนเราเนี่ยอานาปานสติเนี่ยขอออกนอกแนวเลยนะเพราะว่ามันเข้ากับอัพยากฤตเหมือนกัน
ได้ แต่จริงๆมันเป็นเรื่องความรู้สึกตัวเหมือนกันอาจารย์แนะนำได้เรื่องนี้
อานาปานสติเนี่ยพระอาจารย์ว่าเป็นกรรมฐานที่มีหลุมเยอะที่สุด
หลุม
ใครเดินทางไม่ดีนะตกหลุมอานาปานสติเนี่ย
ครับ
ที่พูดอย่างนี้เพราะพระอาจารย์เนี่ยจริงๆแล้วมาจากอานาปานสตินั่นแหละนะ
เบื้องต้นที่เริ่มต้นก็อานาปานสติ
พอไปถึง ปฐมฌานสบายปั๊บโอ้จิตเป็นอารมณ์เดียวแล้วปั๊บต่อไปจะขึ้นปีติแล้วหลุมปีติเริ่มขนาดนี้ ปิติทั้งห้าโอ้อัศจรรย์พันลึกมากติดปิตินึกถึงปิติห่วงคำนึงถึงปิติถ้าคือเชื่อครูบาอาจารย์บุญมีดันพ้นขึ้นหลุมปิติไปตกหลุมสุขอีกชั้นสาม
ครับ
ชั้นสามหลุมสุขนอนแอ่งสุขเลยโอ้ดีใจจังเลยติดฌานสี่ติดหลุมเบขาอีก
อืม อืม
นั่นแหละมันมีอารมณ์จิตให้ติดเยอะ
ครับ
ฉะนั้นคนที่ติดสมาธิคือไปนอนอยู่ในหลุมเอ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 กล่อมนอนหลับสบายเลยติดสมาธิ
ครับ
พอมาทำการทำงานที่ศาลาหรืออะไรต่างๆเรารู้สึกไม่พอใจอยากจะเก็บเรียบอยากจะกลับถ้ำไปทำสมาธิต่อ
ครับ อืม
อันนั้นเป็นของที่พังได้แต่เจ้าตัวไม่รู้
ครับ
ถ้าเกิดตายตอนนั้นก็เป็นพรหมตายด้วยอารมณ์ที่เป็นสมาธิอย่างนั้น
อืม ครับ
นี่พระอาจารย์เราบอกมีหลุมเยอะ
อืม
ฉะนั้นจะเดินฌานตั้งแต่ปฐมฌานจนถึงสมาบัติ8เนี่ย ถ้ารู้ต้องเข้มแข็งมากโดยเฉพาะอารูปฌานนะอารูปฌานเนี่ยเมื่อถึงฌาน4เนี่ยจิตจะหมดแรง
อืม
จิตจะหมดแรงปั๊บจะยกเป็นวิถีจิตขึ้นไม่ได้
ครับ
จะเคล้าอารมณ์ยกวิถีจิตขึ้นเคล้าอารมณ์
ปุญญาภิสังขาร
ปุญญาภิสังขารในการขึ้นไปขึ้นอากาสานัญจยนะขึ้นไป อากินจยนะต่างๆเนี่ย
มันดึงมันสร้างอารมณ์เข้ามาในจิตไม่ได้เพราะเราจะทำในเรื่องอารมณ์นั้นๆอรูปฌาน
ว่าเรียกว่ามันไม่สามารถยกขึ้นวิถีได้อันนี้พูดนอกเรื่องสักหน่อยนะแต่ให้ทราบว่าอานาปานสติเนี่ยรู้ลม
ครับ ครับ
เขารู้ที่คู่จมูกต่างหาก
ความรู้สึกที่เกิดจากลม
ความรู้สึกที่เกิดจากลม
ครับใช้ความรู้สึกที่เกิดจาก
ไม่ได้เอาลมเหมือนเราเดินโยกมเราไม่ได้เอาดินเราเอาที่มันรู้สึก
ครับ เราหยิบแก้วเราไม่ได้เอาแก้ว
เราเอาความรู้สึกนั่นนะ
เราเอาความรู้สึก
เดี๋ยวบางคนเนี่ยพระอาจารย์มาเห็นว่าปฏิบัติหาความรู้สึกตัวกันยากจังเลย พระอาจารย์ก็บอกเฮ้ยมันจะไปยากได้ไงหาเหรียญในเศษกระเป๋ายังหายากกว่าอีกรู้สึกตัวแค่แตะปั๊บมันปรากฏขึ้นเลย
หาไวกว่า
หาไวกว่าไม่ต้องไปค้น งั้นรู้สึกตัวนะรู้สึกตัวนี่เป็นจิตนะแต่ยังไม่เป็นจิตแท้ๆเป็นจิตที่ประกอบด้วยวิญญาณธาตุวิญญาณธาตุหน่อยๆมันติดที่สุดแล้วพลิกนี่เดียวทิ้งวิญญาณปั๊บ
ครับ ครับวิญญาณธาตุ
หมดกิเลสเลย
ครับ
คือห่างกิเลสนั่นแหละจะพูดว่าอะไรก็แล้วแต่นะ เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ธรรมะอภิธรรมดังที่เขียนว่านะเป็นภาษามนุษย์ทั้งหมด
ครับ
ตั้งมาเพื่อสื่อสารกันไม่เป็นภาษาบาลีเป็นภาษาอะไรก็แต่ไอ้เรื่องมะม่วงเนี่ยไม่มีมันไม่ได้บอกว่าฉันคือมะม่วงหรอก
อืม
แต่ว่าคนเรียกมันว่าอะไร
อืม
จะได้เรียกมาหยิบมาใช้กินได้ถูกอย่าไปทะเลาะกันเรื่องภาษานะ
เออ
ขอให้ปฏิบัติเถอะจะเห็นแจ้ง
อืม
จะรู้แจ้งเอง
เชื่อว่าทุกท่านที่เป็นนักภาวนานักปฏิบัติเนี่ย เบื้องต้นเริ่มต้นเลยนะก็อยากจะรู้แจ้งในตัวเองนั่นแหละแต่ทำไปแล้วมันหลงมันติดสุขบ้างพอติดสุขบ้างมีสมบัติคือวิชานิดๆหน่อยๆบ้างก็กลายเป็นทิฏฐิก็อยากแสดงมันมาหลงที่หลังพระอาจารย์
มันคิดว่าใส่ถุงได้ ใส่ถุงใส่ห่อได้มันไม่มีธรรมะมันไม่มีอะไรเอามาได้เป็นอนัตตา ไอ้ที่เราเคยนั่งสมาธิวันนั้นโอ้โหเจอแสงเจออนัตตาโอ้มันบ้าทั้งเพตอนนี้เรามีอะไร
อืม
ตอนนี้มึงมีอะไรตอนนี้มันแค่นั้นทำปัจจุบันมันมีแค่นั้น
ครับ
เนี่ยก็พองใสทีนี้ วิเวกดูสิว่าฟังเสียง
ครับ
สัมผัสลมให้อยู่ในปัจจุบัน
อาศัยวัตถุที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือกายสัมผัสวัตถุกายเราเนี่ยเป็นอัพยากฤตด้วยไม่มีกิเลสด้วยตัวนี้แล้วก็ดูไอ้ตัวที่มันจะเป็นกิเลสได้ก็คือมโน ไอ้ตัวมโนนี่มันจะเป็นตัวกิเลสได้มันเป็นตัวตัณหาได้แต่กายเรามันเป็นตัณหาไม่ได้
นามธรรมทุกอย่างในโลกเนี่ยไม่มีอยู่ที่มีแต่ในสัตว์ทั้งนั้นสามเหตุภูมินั้นนามธรรมที่จะสร้างเป็นกิเลสได้ที่เป็นตัณหาได้
ครับ
ดินนั่นเนี่ยดินนั่นขอบสระไหมวันนี้เราขุดสระกันดินนั้นนะ ดินตัวนั้นไม่มีตัณหานะรถจะเหยียบมันก็ไม่ร้องโอดโอยตากแดดตากลมฝนตกน้ำก็เละของมันไปดินไม่มันลมที่พัดมาก็ไม่มีตัณหา
ครับ ครับ
อยากจะพัดไปก็พัด ไฟที่มันขึ้นก็ไม่มีปัญหาแล้วแต่เชื้อมีเชื้อก็ไหม้เชื้อหมดก็หยุด
อืม ครับ
น้ำฝนตกแล้วมันก็ไม่มีตัณหาแต่เมื่อดินน้ำลมไฟมารวมกันเป็นคนเนี่ย จิตเริ่มมีตัณหาเว้ย
อืม
จริงๆผมที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันต้องเกณฑ์ต้องเตรียมกันไหมมันงอกขึ้นเนี่ย
อืม ครับ
มันไม่รู้เรื่องเลยมันเหมือนหญ้าขึ้นจอมปลวกเลยมันไม่มีเจตนาฉันจะงอกขึ้นแล้วนะ
อืม
เพราะเส้นผมมันคืออัพยากฤตขันธ์ห้ามันคืออัพยากฤต
ครับ ครับ
มีแต่จิตโง่เนี่ยจิตอวิชชาที่เห็นมันเป็นอย่างอื่น
อืม
สงผมทรงนี้ไม่สวยอยากได้ทรงอื่นเนี่ย
อืม
เสื้ออย่างนี้ไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีไป ฉะนั้นตัวมีปัญหาตัวมีตัณหาหรือปัญหาก็คือใจอย่างเดียว
อืม
ฉะนั้นเราก็ต้องเอาจิตเดิมแท้ของเราออกมาปฏิบัติจนแยกรูปไปแล้วนะหลวงปู่ดูลนะว่า
แยกรูปถอดนาม
แยกรูปถอดนามมัน
ครับ
แล้วจะเจออัพยากฤตเองมีอยู่ แหมมานี่เถอะเอามานี่ถ้ายุ่งยากมากก็มานี่มาที่อาสมบัณฑิตารามนะมันมีอยู่ ไม่มีพลาดสักคนลงมาเนี่ย
มันชัดเจนอยู่ก็พากันปฏิบัติได้ตรงเพราะ ที่ติดก็ไม่ได้ติดอะไรที่ว่าดูเหมือนเยอะก็ติดอย่างเดียวคือติดใจตัวเองนั่นแหละอย่างอื่นไม่ได้ติดอะไรเลย พระอาจารย์ฤทธิ์ฝึกภาวนาเบื้องต้นดู ติดดูใจดูจิตนี่แหละติดดูมองดูอยู่นั่นแหละ ลืมตัวแต่มันลืมตัวมันไปเมื่อไหร่เราไม่รู้ไง ไอตอนที่เห็นนี่มันเห็นอยู่แต่สักพักหนึ่ง มันเป็นเห็นอย่างเดียวตัวมันไม่เห็น ต้นไม้ตรงหน้ามันไม่เห็นหูมันไม่ได้ยินเสียงและไอตอนนั้นนะอารมณ์ที่ละเอียดตรงนั้นไม่มีใครแนะนำตอนปฏิบัติแรกๆ
เห็นญาติโยมสงสัยเรื่องนามรูปเดี๋ยวค่อยๆทำกันวันหลังเนาะ
ครับครับ
อาจจะเป็นพรุ่งนี้อะไรก็แล้วแต่นะเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้คุยธรรมะกันมาเป็นปีแล้วต่อไปพระอาจารย์จะทยอยทำตอนนี้ว่างแล้วนะมีช่างทำอยู่2 ทีมแล้ว
เราไม่ต้องยุ่งเรื่องซื้อของเตรียมอะไรมากแล้ว
ไม่ต้องยุ่ง โอ้ซื้อของซื้ออะไรวุ่นวายมากนะทำบ้านพักให้โยมได้มาอยู่ได้อาศัยนั่นแหละนะพระอาจารย์2 ท่านแล้วก็พระในวัดก็ช่วยกันไม่ชงไม่ชีเราตั้งใจจะสร้างอาสมบัณฑิตารามนะเป็นสถานที่ภาวนานะภาวนาเป็นที่ ส่งต่อปัญญาของพระพุทธเจ้า ทำให้เต็มที่
ก็มาไม่ยากหรอกครับอาจารย์ห่างจากกรุงเทพก็แค่2 ชั่วโมง อยู่บนทางหลวงหมายเลข21ที่เราจะไปเที่ยวภูทับเบิกเนี่ยมาได้ง่ายแป๊บเดียวก็ถึง มาเปิดคอร์สทุกๆเดือนอยู่แล้ววันที่20ถึงวันที่26
ก็ทยอยมาเพราะศาลามารับได้น้อย
ครับ
มารับได้แค่เท่าไหร่ตอนแรกตั้งอัน30 คนตอนนี้มันขึ้นหลัก40 50แล้ว
ครับ
ก็พอเบียดอยู่กันไปนะ ก็ทยอยมานะก็อยากจะพ้นทุกข์อยากจะเข้าใจ
นี่ธร
เรื่องจิต
รมะที่โดยส่วนใหญ่ที่เรามุ่งเน้นแสดงเนี่ยที่พระอาจารย์ฤทธิ์เอามาสอบถามครูบาอาจารย์พระอาจารย์ใหญ่ อย่างเดียวเลยนะมุ่งเน้นเพื่อให้เกิดวิปัสสนาญาณ อย่างเดียวอย่างเดียวเลยคือจะให้เกิดวิปัสสนาญาณให้ได้
ทำตา ทำตา ไม่สอนว่าอย่างงู้นอย่างนี้จะสอนให้มึงมีตาสิมึงมีตาสิมึงทำตาสิตานอกพ่อแม่มึงให้มาแล้วตาในมึงทำเอง
เพราะว่า ครับ เพราะว่ามันไปปลดให้กันไม่ได้ไอ้เรื่องความเห็นผิดเนี่ยมันต้องปลดเองไอ้ตื่นเนี่ยมันต้องตื่นเอง
อ้าววันนี้ก็เป็น เรื่องแรกเนาะ
ครับ
เดี๋ยววันหลังก็ทยอยกันมาอีกเพื่อเป้าหมายอย่างเดียวคือพ้นทุกข์ในชาตินี้ก็แล้วเนาะ เอาใครทุกท่าน มีความสุขความเจริญนะแล้วก็ มีร่างกายแข็งแรง รู้แจ้งในขันธ์ห้าแล้วก็พ้นทุกข์ในปัจจุบันชาติกันทุกๆคน เจริญพร
สาธุเจริญพร